วันนี้เราชื่อบุรุก็กับเกมแทบจะได้เกมตัวที่ผมชอบเรียกกันอีกแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการเล่นตัวละคร Ender Dragon จากเกม Minecraft หรือว่าเกมบักเอ่อตัวเหลี่ยมนั่นแหละนะครับนะที่มันเป็นตัวเหลี่ยมๆนั่นแหละซึ่งก็บอกเลยว่า Ender Dragon เนี่ยโอ้โหคนสร้างนี่มึงสร้างมาได้ไงวะไอ้พวกที่มันสร้าง Minecraft นะครับตั้งแต่ไอ Enderman แล้วนะครับนะดูดินะครับโคตรสวยเลยสร้างออกมานะครับนะซึ่งมันสร้างจากจากในเกม TABS นะครับมันสร้างแบบเป็นกล่อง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 มานะครับดูดิตาก็เหมือนนะครับอันนี้คือแบบเหมือนมากนะครับนะตัวนี้เอาล่ะซึ่งเราจะมาดูนะครับว่า Ender Dragon ของเราจะโหดขนาดไหนเมื่อมายังมาโลก TABS นะฮะเอาล่ะไปดูกัน เอาล่ะอันดับแรกเจอกับชนเผ่าข่อยไปเลยพวกเราจัดการมันดุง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 โอ้โห เดี๋ยว Dragon เผานะครับนะเผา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 เป็นน้ำแข็งนะครับพ่นออกมาเป็นน้ำแข็งว่ะนะครับอันนี้คือไม่ค่อยตรงเหมือน Minecraft นะนะครับที่จริง Minecraft มันจะมีอะไรเป็นไฟสีม่วงปะนะครับผมไม่มั่นใจนะครับนะผมไม่ได้เล่น Minecraft นะครับนะแต่ก็คิดว่า Ender Dragon มันน่าจะไม่ได้ทำให้แข็งมานะครับมันน่าจะไม่มี skill แข็งนะผมว่านี่นี่ดูไปดิโอ้โหนะครับ Ender Dragon เผาเผาเผาอันนี้สู้กับช้างนะ โอ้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 เอาดิเอาดิเอาดินะครับช้างบอกโอ้ก็ทำอะไรของแกนะแกเป็นแค่ Ender Dragon ทำได้แค่นี้เองเหรอขนาดฉันเป็นช้าง unit ธรรมดายังชนะแกได้เลยเออ Ender Dragon นะครับนะก็ไม่รู้จะทำยังไงครับโดนช้างรุมนะครับสามตัวเฮ้ยตะกี้แม่งพ่นไฟออกมาได้ด้วยว่ะนะครับเออ เข้าท่าอยู่นะอ่ะต่อมารอนให้รถถังยิง Ender Dragon มาเลยได้ทีเดียวนะครับนะ โอ้โหดอกเดียวตาย Ender Dragon กูโอ้โหกูไปโคโลกเหนือนะครับ <laughs> จบเลย Ender Dragon กูนะครับไม่ได้การแล้วผมว่าผมต้องแต่งมันเพิ่มแล้วแหละนะครับนะ เอาล่ะผมว่าไม่ได้การแล้วนะครับนะ Ender Dragon ของผมนะครับจะต้องโดนดัดแปลงมาซึ่งเป็นเออ Ender Dragon เวอร์ชันคอยแถบฮ่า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 ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เห็นนะครับว่ามันมีไฟอะไรแปลกๆนะครับซึ่งตอนนี้ผมแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงงไหมนะครับตัดภาพมากูแต่งเสร็จเลยไม่ได้แต่งให้น้องๆดูเลยนะครับนะซึ่งการแต่งตัวภายในนะครับอันนี้ผมจะไม่ขอยุ่งนะครับนะเพราะว่าผมแต่งไม่เป็นนะครับนี่นี่มันจะเอากล่องมาใส่เยอะๆเลยนะครับนะเอามาแต่งตัวละครซึ่งไปดูที่อาวุธกันดีกว่านะครับอาวุธเนี่ยผมจะเอาเป็นอาวุธของพลังของเฮดิสนะครับเนื่องจากมันเป็น mod มันเอามาใส่ได้แล้วนะครับนะแล้วก็ใช้เป็นอาวุธของของพวกนินจานะครับพวกเซนเซนะครับนะเอามาปล่อยนะครับแต่ในการปล่อยออกไปใช้พลังของเฮดิสงงไหมนะครับนะส่วนเรื่องความสามารถเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยครับมีปีกนู่นนี่นั่นจากตามที่เขาให้มานะครับแล้วก็บวกกับ mod พลังใหม่นะครับ mod ของทอนะครับมันจะกระโดดทุ่มนะครับนะแล้วก็ตีแบบแบบอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะติดขี้ damage อะนะครับนะ damage ไฟนรกนะครับนะเออมันจะได้เข้ากับ Ender Dragon มาดูกันนะครับนะมันจะเป็นยังไงนี่ดูนะครับนะโอ้โหนี่แหละ Ender Dragon ของจริงว้านะครับแต่แต่เวอร์ชันข่อยของผมนะผมบอกเลยว่าเออของผมมันก็ยังไม่ได้เหมือน Minecraft ซะทีเดียวนะครับที่จริง Minecraft มันจะออกม่วงๆหน่อยใช่ไหมล่ะพลังของมันนะครับแต่อันนี้คือผมเอ่อทำให้มันแบบ ตีโหดด้วยนะครับดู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 เป็นไงล่ะ Ender Dragon เวอร์ชันผมตุ้มกระโดดทุ่มทีดึงนะครับนะแล้วก็มีพลังไฟมรณะนะครับดูดิเป็นสีฟ้าๆนะครับเห็นไหมเห็นไหมใครโดนเป็นอันต้องตายนะครับไอ้โอ้ดีดีกว่าแม่งโอ้ยโอ้แกแกตายซะ โอ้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 เอาโดนกลัวอีกแล้วนะครับนะเอาวิ่งหนีวิ่งหนีฮึบโอ้โห ทุ่มทีเดียวนะครับตายนะครับนะเอาล่ะท่านผู้ชมแต่ถ้าสมมติถ้าท่านผู้ชมนะต้องการแบบเวอร์ชั่นคล้ายๆ Minecraft นะผมพอจะทำได้นะผมพูดจริงๆแต่มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนะเพราะว่าถ้าจะเอาเป็นสีม่วงๆคล้ายๆมันนะครับมันจะต้องเป็นคล้ายๆเอ่อดาบของไอตัว อันนั้นเรืองแสงอ่ะ ไอดาบสีชมพูเรืองแสงอ่ะนะครับนะนี่ไงนะครับมันจะออกคล้ายๆ Ender Dragon นะครับเป็นออกม่วงๆนะครับพลังของมันนะฮะแล้วเออการพ่นไฟนี่จะไม่มีนะครับถ้าการพ่นไฟจะไม่ออกมาเป็นสีม่วงนี่ท่านผู้ชมซึ่งพลังมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนะออกม่วงๆทั้งตัวเลยนะครับนะนี่นี่นี่ใช้พลังเอ่อของ Ender Dragon แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้เหมือนเท่าไหร่หรอกนะครับนะไม่เหมือนหรอกนะครับทำยังไงก็ไม่เหมือนกับต้นฉบับหรอกนะครับนะเพราะว่ามันอยู่ในเกม TABS มึงจะบ้าหรือเปล่าให้มันเหมือนนะครับนะแต่ก็นะครับถ้าอยากต้องการให้มันเป็นสีม่วงๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับนะดูดิดูดินะครับแต่มันจะปล่อยดาบอย่างนี้ผมเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไงเนี่ยนะครับตู้มนะครับนะดูดิโคตรบ้าบอหรือจะทำให้มันบินแบบซุปเปอร์ชำนาญนะครับบินแบบมังกรนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเวอร์เกินไปตัวนี้นะครับมันจะ เออมันจะไม่ได้ใช้พลังมันนะครับนะเออนี่นี่ถ้าลองสมมติเอาแบบบินเลยนะบินสู้เลยนะนะครับนี่ดูนะดูนะนี่ไงนี่ไงจะเป็นอย่างเงี้ยมันก็แบบดูยังไงไม่รู้อ่ะ Ender Dragon กูไปดูแบบเกรียนๆไงไม่รู้มันก็แบบเร็วเกินนะครับนะดูนะดูนะนี่นี่ดูดิดูดิดูดิ <laughs> มัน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 จะมันจะไม่ใช่มังกรแล้วมันจะกลายเป็นเอ่อตัวอะไรสักอย่างที่มันอยู่ใต้ดินซะมากกว่านะครับผมเลยไม่ค่อยชอบมากกว่านะฮะเนี่ยผมอยากให้มันเป็นแบบ บินได้ดีกว่านะครับ อ่ะแล้วต่อมาผมก็จะแต่งอะไรให้มันดีนะครับนะเอาเป็นเอ่อกันได้ทุกรูปแบบดีกว่าเพราะว่าขนของ Enderman นะครับนะเอ้ยไม่ใช่ Ender Dragon ของเรานะครับต้องกันได้ทุกอย่างเนาะเอาเป็นแบบสมมุติขึ้นมาแล้วกันเป็นแบบหนังมังกรมหาปลัยสุดโหดนะครับกัน กันฟันได้ด้วยนะครับนะอ่ะแล้วก็อีกอย่างนะครับนะผมขอเพิ่มให้มันปล่อยทั้งไฟไฟมรณะที่เป็นสีฟ้าตรงนี้นะครับแล้วก็ปล่อยทั้งไฟของจริงได้ แล้วก็พ่นทั้งพ่นน้ำแข็งได้ด้วยนะครับนะในเวลาเดียวกันมาดูกันนะครับมันจะโหดขนาดไหนฟิวมาแล้วข้าพ่นเลยทุกอย่าง พอข้าคือสุดยอดมังกรของเกมไหมครับโอ้โหจัดหมดเลยเว้ยโอ้โหดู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 มันปล่อยไฟกับน้ำแข็งพร้อมกันนะครับมาเออนี่แหละแล้วก็ต้องการความสีม่วงๆใส่ตัวมันอีกนิดนึงนะครับจะได้ดูเป็น Ender Dragon หน่อยนะฮะนี่ดูดินะครับนี่เป็นไงเอาเรื่องอยู่นะแต่ที่จริงผมไม่อยากให้มันมีดาบเลยว่ะแต่มันเป็น skill ที่จะต้องติดกับตัวมันนะครับไม่งั้นตัวมันจะไม่เป็นสีม่วงนะฮะเพราะฉะนั้นก็เออข้ามๆไปแล้วกันนะฮะเออก็เอาประมาณนี้แหละ อ่าแล้วต่อมาทางกายภาพของเรานะครับผมจะปรับเลือด Ender Dragon จากตอนแรกมันเป็น สองหมื่น เลยเหรอวะนะครับผมปรับให้เป็น ห้าหมื่น แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้เท่าเทียมเอ้ยไม่ใช่เท่าเทียมกับอ่ ตัวที่ละครที่ผมสร้างมานะครับนะเพราะว่าตัวละครโหดๆที่ผมสร้างมาก็โอ้โหอยู่ใน สองหมื่นห้าพัน ห้าหมื่น หมดนะครับอันนี้เป็น สามหมื่นห้าพัน ดีกว่านะครับนะเฮ้ยไซส์ผมขอปรับเป็นอันนี้ละกันเป็นห้าละกันนะครับนะ ศูนย์จุดห้า ละกันนะครับนะมันจะได้ดูเล็กแบบเท่ๆดีนะครับไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็ movement การเคลื่อนที่นี่อันนี้เพิ่มเป็นประมาณสักสิบพอละกันไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ความเร็วในการโจมตีเอาแค่สิบพอนะครับส่วน damage เป็นพันเลยเหรอนะครับเป็นพันเลยเหรอเอาห้าร้อยพอนะครับเยอะเกินนะฮะเอาละมาดูกัน โอ้โหพุ่งมาแล้ว นี่คือท่าบินของฉัน โอ้โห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 เจอไฟมรณะตอนนี้นะครับมีทั้งไฟมรณะทั้งไฟโอ้โหน้ำแข็งแล้วก็โอ้ยไฟไฟเลยนะครับนะนี่นี่โอ้โหดูไม่รู้เรื่องดูไม่รู้เรื่องมึงจะทำเครื่องกูแหลกไหมเนี่ยไอ Ender Dragon เฮ้ยมึงบ้าไปแล้วโรคจิตแล้วได้แต่มึงเนี่ยนะครับเฮ้ยมันโกรธหรือเปล่าวะทำไมมันปล่อยเยอะขนาดเนี้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงปล่อยรู้เรื่องไหมเนี่ยมึงปล่อยอะไรมึงเนี่ยนะครับตายแล้วนะครับเราโอ้โห โคตรบ้าพลังนะครับตัวนี้แต่ปล่อยน้ำแข็งออกมาไม่หยุดเลยนะไอหมอนี่อ่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่ามันจะโหดและเก่งขนาดไหนแปะไปดูกัน เอาละครับตอนนี้ Ender Dragon ก็ได้มาแล้วนะครับนะมาพร้อมกับความโหดและความเท่ฮ่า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 ข้าโดนอัปเกรดมาใหม่ซึ่งมันก็จะต้องเจอกับราชามังกรนะครับหรือว่ามังกรในเกม TABS ของเรานะครับนะ Ender Dragon จากโลกไมน์คราฟปะทะราชามังกรจากเกม TABS ในช่อง A J E C Pro นะครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงลุยมาแล้ว ข้าจะมาล้มแชมป์พวกมังกรทั้งหลายนะครับส่วนอันนี้มังกรไฟนะครับเอ้ยไม่ไม่ใช่มังกรราชามังกรนะครับโอ้โหโดนเปิดประเดิมก่อนโอ้ยเจอนะครับนี่เฮ้ยโอ้โหเอา Ender Dragon กูนะครับกูไปบินเข้าไปแล้วนะครับกูบินเข้าหามึงเลยดิเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยราชามังกรกูไม่ราชามังกรกูตกนะครับเอาเอาเอาเรียบร้อยนะครับนะ แม่งเอ้ย นะครับมันตกก่อนว่ะ ไม่เป็นไรนะครับลองใหม่อีกยกนะครับโอ้โห Ender Dragon เปิดก่อนตลอดนะครับแต่ว่าราชามังกรบอกฉันหลบได้ฉันคือราชามังกรนะเว้ยจะมาแย่งชิงฉันโอ้โหนะครับ Ender Dragon โดนยิงไปโอ้โหโดนโดน เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยนี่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 โอ้โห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 เอา โอ้โหใส่กันแหลกแล้วนะครับนะโอ้ย Ender Dragon นะครับใช้ไฟมรณะของตัวมันนะครับนะใส่เลยนี่นี่เป็นไงราชามังกรถึงกับต้องถอยเลยนะครับนะโอ้โอ้โอ้แกพลังอะไรวะเนี่ยทำไมฉันไม่เคยมีแบบแกฉันเป็นราชามังกรที่มีทุกธาตุด้วยเฮ้ยราชามังกรโกรธแล้วโกรธแล้วนะครับเป็นพายุแล้วนะครับนะเออราชามังกรนี่ความสามารถพิเศษคือใช้ได้ทั้งสี่ธาตุนะครับนะ เอ้า แม่งเอ้ยมันจมน้ำกันก่อนนะเอาดูดินะครับ Ender Dragon จมน้ำนะครับนะ อันนี้ไม่ถือว่าชนะกันนะดูดิดูดิเฮ้ยแต่ Ender Dragon มันยังไม่ตกว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมึงตกไปแล้วเนี่ยตะกี้กูเห็นว่าแบบอ๋อมันบินขึ้นไปสู้ต่อนะครับ Ender Dragon กูบอกกูไม่ยอมตกง่ายๆหรอกเว้ยนะครับนะส่วนราชามังกรกูตอนนี้ยังไงนะครับนะสถานการณ์ดูไม่รู้เรื่องแล้วนะครับเฮ้ยราชามังกรใกล้ตายแล้วครับ Ender Dragon ว่าไงนะครับจังหวะนี้ Ender Dragon กูก็จะตายแล้วนะครับนะสูสีกว่าคู่นี้นะครับเอาเลยเว้ยใครจะเป็นผู้เอ่อชิงทวงบัลลังก์อย่างแท้จริงนะครับ Ender Dragon เอาแล้วครับกระโดดแล้วนะครับนะ พร้อมที่จะทุ่มแบบ thunder นี่เป็นไงล่ะนะครับจังหวะนี้มาดูกันนะครับนะว่าใครจะเหนือกว่ากันกับเออราชามังกรฮ่าฮ่าฮ่าใครต้องเป็นที่หนึ่งในเกมนี้โอ้โหโดนไปดินะครับนะตอนนี้ดูไม่รู้เรื่องนะครับรู้สึกว่า Ender Dragon ใช้ไฟมรณะเยอะมากนะครับดูดิโยนแบบไม่หยุดเลยนะครับเฮ้ยใครชนะ Ender Dragon ชนะท่านผู้ชมเฮ้ย ข้าคือมังกรตัวใหม่ที่จะ เป็นที่หนึ่งในเกม TABS อ้ากูตายจมน้ำตายนะครับคาแต่โมดูดิ <laughs> นี่คือมังกรทั้งสองตัวนะครับที่แย่งกันฆ่าสุดท้ายก็ตายทั้งคู่เอาละต่อมาเจอกับช้างนะครับช้างบอกโอ้โหคราวที่แล้วสามตัวของเราสามตัวเราลุมมันมันยังไม่ชนะเลยตัวนี้เฮ้ยว่าแต่พลังมันมีพลังใหม่เว้ยเฮ้ยโอ้โหโดนระเบิดอุ้ยเอาดิแม่งยกทั้งพวกเลยนะครับดีดีเจอเจอไฟมรณะเจอไฟมรณะมันชิบหายตายหมดเลยนะครับใครโดนมึงบอกเลยว่า damage ห้าร้อยตายเป็นตายกูบอกเลยใครโดนเนี่ยเอ้ยดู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 เออ Ender Dragon บอกที่ข้ามาพร้อมความโหดโอ้โหโอ้โหไฟมรณะไฟมรณะไอ้นี่นะครับนะไม่โดนไฟมรณะเพราะว่าติดศพเพื่อนตัวเองอยู่ซึ่งยังไงนะครับนะไอ้ช้างตัวนี้บอกโอ้อย่าทำร้ายฉันเลยฉันขอโทษที่ฉันดูถูกนะอ่ะเรียบร้อยโดนไฟมรณะตายทุกตัวนะครับนะไม่มีทางรอดนะฮะนอนเลยนี่โอ้โหมันจะจะมีดจากมิติไหนมาปักอีกนะครับนะ Ender Dragon กูเออสงสัยมาจากโลกเกมไมน์คราฟนะครับมีดจากมิตินี้ เอาละครับต่อมาเจอกับรถถังนะครับ Ender Dragon บอกฉันอยากแก้มือกับพวกแกที่แกหักหน้าฉันตะกี้โดนยิงไปแล้วนะครับ Ender Dragon บอกไม่เป็นไรโอ้โหเข้ามาเลยอ่าไฟมรณะ โอ้โห ไฟมรณะมันโคตรแรงเลยครับไฟ Ender Dragon นี่นี่อ่ามาสิ พ่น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 มึงตายมึงตายมึงตายโอ้โหโหดชิบหายโอ้เรียบร้อยโอ้พวกเราหยุดไอ้มังกรตัวนี้ไม่ได้เลยเออมังกรจากไมค์ครับดูดูดูมันโยกหัวดูมันโยกหัวแม่งอย่างกระชาวร็อกนะครับนะ งั้นต้องจัดการด้วยเถอระเบิด
นกปีศาจนกกินเนื้อสมัยก่อนงำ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 
ตู้มโอ้โหโดนระเบิดไปนะครับเนาะเธอระเบิดกูว่าไงนะครับจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยเธอระเบิดทำให้มันกลัวได้ว่ะเฮ้ยทำให้มังกรกลัวได้ว่ะโอ้โหทำไมฉันกลัวพวกแกวะเนี่ย
พวกเราคือแต่ระเบิดยังไงล่ะไม่มีเหตุผลเหมือนกันเว้ย
นี่โอ้โหแต่โดนไฟมรณะโอ้โห โดนไฟมรณะกูเรียบร้อยเธอระเบิดกูเจ็ดสิบแปดตัวตายหมดนะครับเหลือแต่กู
เหลือแต่ฉันเหลือแต่ฉัน เอาไงดีเอาไงกับชีวิตดีให้ใจเย็นนะพวกนะใจเย็นนะพวกใจเย็นแอะ
ตายเรียบร้อยครับเธอระเบิดก็ยังไม่รอดนะฮะ เอาละครับต่อมาหน่วยรบสงครามโลกครั้งที่สองนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่าฝั่งเยอรมันนะครับซึ่งมีเอ่อไฮด้าเอ้ยไม่ใช่ฮิตเลอร์นะครับเป็นคอยโอ้โหแม่งบิงมาเลยชิบหายแล้วจัดการมัน เราจะใช้ปืนสงครามโลกจัดการมันเลย โอ้โหอัดเข้าไปนะครับนะ Ender Dragon กูบอกไม่เป็นไรข้าคือมังกรโอ้ยฮิตเลอร์นะครับดูฮิตเลอร์กูเบอร์ฮิตเลอร์กูกระโดดกระโดดตรงกลางวงเลยฮิตเลอร์ไม่นะตูมโอ้โหแต่ฮิตเลอร์ไม่ปิวว่ะฮิตเลอร์แม่งน้ำหนักเยอะว่ะเอาเว้ยเอาเว้ยนี่เอ้ยมันปล่อยไฟมรณะแล้วฮิตเลอร์บอกเฮ้ยมันคืออะไรกันยิงเข้าไปอย่าไม่สนเอาฮ่าโดนแล้วเอออ้าวเออเออจังไงเนี่ยโอ้อ้าโอ้ยโอ้ยอืมอืมโดนไปดิโอ้ยโอ้โหนะครับนะหน่วยอารักขามันนะครับใช้ เอ เค ยิงกราดเข้าไปข้างในเลยนะครับนะเออนะครับแต่ฮิตเลอร์กูยังรอดว่ะฮิตเลอร์กูยังไม่ตายอะไรวะเนี่ยนะครับนะเจอฮิตเลอร์โกรธไปนะครับนะเออนี่นี่นี่เรียบร้อยนะครับฮิตเลอร์ตายแล้วโอ้พวกเราฮิตเลอร์เราตายแล้วผู้นำเราสูงสุดเราตายแล้วโอ้โหแต่พวกมันก็ยังใจกล้าสู้ต่อนะครับนะเจอโอ้ยเจอไฟแข็งเจอไฟแข็งนี่เออเอาดิตูมตูมตูมเละตุ้มเป๊ะ เรียบร้อยนะครับ Ender Dragon แม่งเก็บแหลกเก็บหมดเลยตายหมดเรียบร้อย อ่าเอาละงั้นแกต้องเจอกับพวกซูเปอร์ฮีโร่แล้วก็ตัวละครหนังมีจอห์นวิกด้วย Transformer ก็มีเอาล่ะพวกเราลุยมันตึงตึงตึงวุมมาแล้วข้าคือมังกรที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง มาแล้วนะครับณตอนนี้ไม่รู้ว่าพวกนี้จะสู้หรือเปล่าดีเจอด็อกเตอร์สเตนนะครับปล่อยพลังเวทเราตึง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 เอาแล้วพวกเราจัดการมันมันคือ Ender Dragon จากโลกไมน์คราฟนะครับนะซึ่งตอนนี้นะครับนะอุ้ยโลแกนกูเอาดิเอาดิเจอเจอบูเบอรีนกูแกนะสับหน้าสับหน้าโอ้โหวิ่งไล่เลยนะครับวิ่งไล่นะครับแต่ Ender Dragon นะครับได้จะถอยนะครับตอนนี้ Ender Dragon สู้แล้วนะครับนะมาสู้แล้วเจอไฟมรณะใครจะรอดไฟมรณะมานะครับต้องหลบให้ดีนะครับนะไม่งั้นโดนครั้งเดียวมีสิทธิ์ตายสูงนะครับดูดิดูดิดูมันปล่อยมาไม่หยุดเลยนะครับ Ender Dragon อ้าวยังไงนะครับจังหวะนี้ช็อกนิดนึงนะครับนี่เออปล่อยไฟแล้วปล่อยน้ำแข็งแล้วดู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  Transformer กูตอนนี้ทำอะไรยังไม่ได้เลยนะครับนะยืนเฉยนะครับนี่นี่โดนไปดิโดนไปดิโอ้โหโอ้โหบิงเข้ามาตีระยะประชิดนะครับนี่นี่เออตุ๊บตุ๊บโอ้โหสู้ยากเหมือนกันนะเนี่ยนะครับนะมิสเตอริโอกูยังไงนะครับจังหวะนี้นะครับนะเออพ่อหนุ่มจากสไปเดอร์แมนภาคสองนะครับนี่นี่โอ้นะครับด็อกเตอร์สเตนก็พยายามสู้นะครับรู้สึกว่า Ender Dragon จะสู้ยากมากเลยนะครับสำหรับพวกตัวละครในซูเปอร์ฮีโร่เรานะฮะเออ Ender Dragon บอกฉันจะเผาให้แหลกเลยทำไมพวกแกฆ่ายากจังเลยว่าเออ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 โดน combo ไปดิเออเป็นไงล่ะนะครับอ้าวเหลือมิสเตอริโอคนเดียวนะครับนะเอาเลยเว้ยมิสเตอริโอบอกว่าฉันน่ะจะฆ่าแกให้ตายไปเลยโอ้โหเรียบร้อยนะครับแต่ แอะ ซิ่งไงแกนะครับมิสเตอริโอเจอของดีเข้าไป อืมไม่ได้การแล้วแกต้องเจอกับฉันฮีโร่บายโอ้โหฮีโร่บายโดนก่อนเพื่อนนี่ฮีโร่บายว้าไปด้านหลังนะครับอ๋อแกรู้จักฉันไหมเฮ้ยนี่บอกฉันรู้จักแกอย่างดีแหละนะครับนะเสียง Ender Ender Dragon กูโคตรตลกเลยไม่เอาดีกว่านะครับนะภาคใหม่นะครับนะ เอาใหม่นะครับนะฮีโร่บายโอ้แกแกเป็นใครโอ้โหปากเข้าหัวกูเลยแกคือ Ender Dragon นี่ว่ามาจากโลกฉันนี่นะโอ้แกมาที่นี่ได้ไงข้ามาจากที่นี่ก็เพราะว่าฉันตามหาแกยังไงล่ะโอ้แกตามหาฉันอย่างนั้นเหรอโอ้ยใครชนะเฮ้ยเอาดิฮีโร่บายชนะ Ender Dragon ว่ะเฮ้ยเราไม่รู้นะครับว่าในโลกของ Minecraft นะครับ Ender Dragon กับฮีโร่บายใครเหนือกว่ากันนะครับแต่ที่รู้ก็คือ
ฮีโร่บายชนะในเกม TABS นะครับอืมที่จริงมันก็ขึ้นอยู่กับคนสร้างอะแหละนะ
เอาละครับต่อมาลองให้มันเจอกับตัวละครบอทที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับระหว่างทอกับนี่โอ้โห ราชาแห่งความกลัวนะครับโยนค้อนไปแล้วนะครับนะจะรู้สึกยังไงนะครับ Ender Dragon โอ้โหโดนไปดอกหนึ่งนะครับนะไม่สะทกสะเทือนเลยครับนี่โอ้ตะกี้แกฉันพลังข้านี่วะไอ Ender Dragon เอาพลังกูคืนมาด้วยนะครับ Ender Dragon แม่งก๊อปพลังนะครับโอ้ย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 เจอแล้วเจอไฟมรณะแล้วรู้เรื่องนะครับนะนี่นี่พ่นพ่นพ่นแต่ก็บอกเลยว่าเออพวกทอกับราชาเอ่อแห่งความกลัวของเรานะครับไม่มีทางโอ้โหจะจับตายอย่างนี้หรอกนะครับนี่นี่โอ้โหเรียบร้อยว่ะนะครับตายอยู่ดีว่ะ สู้ไม่ได้นะครับ Ender Dragon มัน มีไฟ ไฟจากนรกนะครับนะเออ เอาหลังงั้นเจอกับเทพไซตามะเราหน่อยเป็นไงนะครับเพราะว่าตอนนี้มันโหดที่สุดในเกมแล้วนะครับเนาะเฮ้ยฉันจะไปรีบกินก๋วยเตี๋ยวไก่มาเลยนี่เจอโอ้ยหมัดลมไปนะครับดอกเดียวเป็นไงโอ้ยแกทำอะไรฉันอ่ะโอ้ยนี่เออ Ender Dragon หนึ่งกับงงโอ้ยทำไมผมทำพี่ไม่เข้าเลยโอ้โหเจอเจอเออเจอไฟมรณะของฉันดิเจอไฟน้ำแข็งโอ้เป็นไงล่ะพ่นน้ำแข็งไปไม่รู้สึกอะไรเลยหรอครับพี่เออฉันไม่รู้สึกอะไรแกหรอกแกทำอะไรของแกนะโอ้โหจะฉันจะรีบไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่เร็วไม่ฉันต่อยสักทีนึงนะครับนะ
ไซตามะมันต่อยคนอื่นไม่ได้ว่ะระยะประชิดเร็วๆๆรีบตีเร็วนะครับนะมันเดินช้าไงประเด็นนะครับนะ
นี่นี่เออเอาเออเอาโดนโดนโดนเออเออ Ender Dragon เผาเผาเผาแหลกเผาแหลกเออแต่ไซตามะบอกชิวชิวจัดชิวจัดปล่อยอะไรของแกไฟมรณะอะไรโอ้ผมปล่อยไม่เข้าพี่เลยเหรอครับเออก็ใช่นะสิไอ้เบื้อกนะครับนะเออนี่เนี่ยโอ้โห
นะครับนะแต่ไซตามะก็คือประเด็นอย่างเดียวก็คือมันเฮ้ยเจอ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 หมัดรัวแล้วเจอหมัดรัวแล้วนะครับ Ender Dragon กูเป็นไงโอ้โหเหลือเหลือนิดเดียวนะครับนะโดน skill เดียวเท่านั้นแหละนะครับนะถึงกับเตรียมตัวตายเลยทันทีนะฮะ
นี่นี่นี่ไซตามะบอกโอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะต่อยแกโดนวะเนี่ยโอ้ยมาให้ต่อยทีแล้วจะกูรีบไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่นี่
เจอหมัดลมวายุนะครับนะเออ Ender Dragon มันก็สู้ตายเหมือนกันนะครับนะถึงแม้เลือดมันจะเหลือน้อยนะครับแต่ก็ อ้าวเรียบร้อยตายแล้วครับนะเจอไซตามะกูโอ้โหหมัดรัวเท่านั้นแหละครับ ตายนะครับนะดูดิครับ Ender Dragon เออท่านผู้ชมครับหลังจากที่พี่เล่นคลิปไซตามะไปเนี่ยน้องๆบอกว่าเออพี่ที่จริงไซตามะมันมีจุดอ่อนนะเออมันไม่ใช่แข็งแกร่งที่สุดนะมันมีจุดอ่อนก็คือพวกน้ำแข็งนะครับนะสำหรับ mod ไซตามะตัวนี้นะครับมันมีจุดอ่อนนะฮะไม่ว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะครับมันจะแพ้พวกตัวน้ำแข็งจริงหรือเปล่าวะเห็นน้องๆพูดนะครับนะนะผมพี่จะลองเอาตัวน้ำแข็งออกมาเยอะๆเลยนะครับนะมีทั้งขวานน้ำแข็งนะครับโยนคู่แล้วก็ธนูน้ำแข็งแล้วก็โอ้ยโดนลม ไม่ได้ปล่อยเลยไอ้สัตว์เอ้ย เอาไปแล้ว
เอาเหลือกูคนเดียวสิเนาะโอ้แกแกบังอาจเจอพลังน้ำแข็งของฉัน
เอา แม่งเอ้ย อ่ะเอาไปนะครับนะเอาใกล้ๆดูนะครับนะอย่าเพิ่งปล่อยลมนะไซตามะโอ้โหดูมันหลบดูมันหลบมาดูนะครับจริงหรือเปล่าโอ้ตุ๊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 โอ้โหโดนโดนเลยโดนเลยจังหวะนี้จังหวะนี้อ่ะตอนหลบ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  <laughs> กูเลยชอบฉากหลบจริงๆโอ้โหโดนไปดิโดนไปดิโอ้โหตายตาย ไหนบอกว่าสู้วะนะครับนะอ๋อรู้แล้วคำว่าสู้ของน้องๆน่าจะเป็นให้ยืนอยู่นิ่งๆหรือเปล่านะครับอ้าวอ้าวอันนี้คืออ้าวอ้าวดูดิอ่ะกูยืนนิ่งๆให้มึงตีเลยเอาเอาตีกูดิเอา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 เลยเอาเออเอายิงยิงเข้าไปเออเอาเอาให้กูแข็งให้ได้เอาเอาเออโอ้ยกูไม่แข็งหรอกชาตินี้ดิชาติหน้าหรือว่าชาติไหนดูดิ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 อันนี้คือมันหลบให้ผมเองนะดูดิเอาดูดูโอ้เอาเอาไหนบอกว่าแข็งวะไม่จะแข็งเลยนะครับ จริงหรือเปล่านะครับนะ ผมว่าโอกาสที่พวกนี้มันจะยิงโดนก็มีน้อยมากนะครับดูดิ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 อ่ะอ่ะเอาเลยเอาให้กูแข็งให้ได้เอาเอา งั้นต้องเอาพวกเราเยอะกว่านี้นะครับนะนี่เอาให้มันแข็งไปเลยแล้วก็เอาธนูมาเยอะๆนี่นี่ดูซิมันจะหลบได้หรือเปล่านี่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 ไซตามะมึงหลบไม่ได้หรอกเว้ยนี่ดูดิโอ้โหดูดูมันหลบดูมันหลบตุ๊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 บอ่ะหลบอยู่นิ่งๆอยู่คออยู่นิ่งๆคออยู่นิ่งๆอ่ะฟันมาเลยอืมอ่ะอืมอ่ะอืมอ่ะอ่ะดูมันหลบดูมันหลบดิดูมันหลบดิ มันหลบยังไงวะดูดิ นะครับนี่ทุกคนลุมโยนมาได้เนี่ยเป็นร้อยกว่าคนเลยเนี่ยดูดิดูดิ เฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้นะครับตัวไซตามะเรานะครับนะเริ่มที่จะเปลี่ยนสีแล้วนะครับนะเฮ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้อันนี้เป็นไปได้เป็นไปได้โอ้โหดูดิดูดิดูดิจนไอ้นี่นะครับจะแข็งเองอยู่แล้วนะครับนะไอ้ ไอ้ราชานะราชาน้ำแข็งกูจะแข็งเองก่อนซะแล้วนะครับเพราะว่าโดนลูกน้องมันยิงจากทุกมุมดูดิดูดิเฮ้ยแต่ไซตามะเริ่มเริ่มแล้วว่ะแต่ตัวมันไม่ช้าลงเลยนะไม่ช้านะแต่ตัวเริ่มแข็งแล้วนะดูดิดูดินะครับนะเออดูดูมันจะหลบเก่งขนาดไหนมันก็ต้องโดนสักดอกแล้วว่ะหลบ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  อึบเฮ้ยท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับไซตามะเรา พ่ายแพ้เฮ้ยแข็งนะครับจริงๆด้วยนะครับนะแต่ประเด็นก็คือยังไม่มีใครสู้มันได้เอาเข้าจริงๆปะ ถ้าสมมติผมปล่อยให้เล่นนะให้ไซตามะแบบสู้เดี่ยวๆนะผมบอกเลยยังไงก็ไม่สู้อะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้น้ำแข็งเนี่ยมันเป็นเหมือนแค่จุดอ่อนเท่านั้นดูดิดูดิดูดิเนี่ยแค่มันไล่ต่อยแค่นี้ก็ชนะละนะครับนะไม่ว่าจะเอามาเป็นสองร้อยตัวอ้อมมันเยอะมากกว่าเดิมเป็นพันตัวยังไงก็ไม่สู้เพราะว่าตะกี้คือผมใช้เวลานานมากเลยนะครับยืนให้มันต่อยเล่นนะครับนะเออเพราะว่าโอกาสที่มันหลบได้มันก็ มันมันก็หลบได้ดีอะตะกี้ผมยืนให้มันตีเฉยๆนะครับนะอืม เอาละครับต่อมา Ender Dragon นะครับเข้าเรื่องกันต่อเจอกับ Boyfriend นะครับ Boyfriend warp ไปแล้วนะครับ Ender Dragon ถึงกับงงโหกูปล่อยดาบไปแล้วตะกี้กูปล่อยไปฟรีสินะมัน warp มาด้านหลังฉันแล้วโอ้โหเอาละเว้ยมามาเอาเอา Boyfriend กูดีดีให้ความรัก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 แกน่าจะมาจากโลกเดียวกันกับไออ่าฮีโร่บายแน่ๆเลยนี่เออซึ่งมันคนละโลกกับโลกฉันแต่ที่จริงก็มาจากโลกเดียวกันนั่นแหละโอ้โหนะครับนะเรียบร้อยเจอเจออะไรอะฮีโร่บายเฮ้ยเรียบร้อยนะครับ Boyfriend กูตายเจอ Ender Dragon ฆ่าเอานะครับเรียบร้อย ได้ไงครับเนี่ย อ่าเอาละครับตัวละครตัวต่อมานะครับเจอกับผึ้งน้อยนะครับนะอาจจะฝังเหล็กในและ Ender Dragon อาจจะแพ้ก็ได้นะครับเป็นไปได้นะเอออย่าพึ่งเออดูถูกเออหรือว่าประนามความว่าตัวเล็กของมันนะครับมันโหสุดๆนี่เจอเป็นไงเฮ้ยนี่ไง <laughs> ชนะมาก็หลายตัวนะครับ Ender Dragon เสือกแพ้ผึ้งนะครับผึ้งบอก <laughs> กูตัวเล็กแค่นี้ก็ฆ่าเขาไม่ได้ไออ่อนเอ้ยนะครับนะเออนะแพ้ผึ้งเฉยอะไรวะเนี่ย อ่ะแล้วจบกันไปที่ไอ้หนุ่มป๊อปแคทนะครับไอ้หนุ่มป๊อปแคทบอกฉันจะพุ่งตรงไปหาแกนี่แล้วก็ฆ่าแกแล้วก็กดคลิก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 เอ้า เฮ้ยอ๋อนี่ตัวปลอมนะกูตกใจหมดเลยนะครับก็นึกว่าตัวจริงตกไปนะครับเอาละเว้ยเอาเลยเว้ยโอ้โห Ender Dragon นะครับได้บินของจริงแล้วก็ตกมาแบบของจริงนะครับนะแต่ก็ชนะนะตะกี้ชนะนะครับ Ender Dragon ชนะนะครับนะชนะก่อน อ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้แหละนะครับนะ Ender Dragon เจอกับเออนักฆ่ามนุษย์ยูนะครับนะซึ่งก็นะครับตามนี้แหละนะครับนะถ้าใครอยากให้ผมเล่น Ender Dragon เออหรือว่าเออเขาเรียกว่าอะไรตัวของพวก Minecraft อีกก็บอกได้นะครับหรือว่าอยากให้ผมเล่น Enderman อะไรอย่างนี้ก็บอกได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะหา mod มาให้นะครับนะไม่ได้ mod ดิเวิร์กช็อปนะครับจากคนอื่นนะครับนะแล้วผมก็จะมาแต่งเพิ่มอีกทีนึงหรือว่าอาจจะเล่นของเขาเลยนะครับถ้าของเขามันโหดกว่านะครับนะที่ผมต้องแต่งเพิ่มก็เพราะว่ามันมันกากกว่าตัวละครที่ผมสร้างมาไงคือเข้าใจไหมมันเอาไปสู้กับตัวละครที่ผมสร้างไม่ได้เพราะว่าตัวละครที่ผมสร้างของผมเนี่ยคือผมเอาเวอร์ไปหน่อยนะครับนะเพราะฉะนั้นตัวละครเวิร์กช็อปของคนอื่นนะครับมันเลยไม่สู้ตัวที่ผมสร้างไงนะครับผมเลยต้องเอาเพิ่มระดับให้มันโหดกว่านี้นะครับเหมือน Ender Dragon เนี่ยนะฮะโอเคแต่สำหรับวันนี้ก็จบไปที่นี่แหละนะครับสำหรับเอ่อ Ender Dragon บ๊ายบายฟันดีจุ๊บจุ๊บจุ๊บ